การช่วยตัวเองของผู้หญิงเนี่ยค่ะคุณหมอเมื่อถึงจุดสุดยอดแล้วเนี่ยมีน้ำหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเหมือนในหนัง น้ำมันออกมาเยอะๆอันนั้นเนี่ยคือถึง
เป็นได้จริงหรือเปล่านะครับโอเคการที่ผู้หญิงหนึ่งคนเนี่ยมาสอบถามเรื่องเพศเนี่ยเป็นสิ่งที่จะต้องบอกว่าผู้หญิงต้องเปิดใจมากที่จะกล้ามาสอบถามนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่ดีนะครับไม่ใช่แปลว่าเราหมกมุ่นแล้วถึงมาถามแต่ว่าความรู้ทำให้เราเนี่ยมีสุขภาพเพศที่ดีนะครับก็ส่งผลถึงสุขภาพร่างกายและจิตใจของเราด้วยนะครับจริงแล้วเนี่ยก็ต้องชื่นชมน้องเนิร์สอย่างมากนะครับและโดยเฉพาะเป็นตัวแทนคุณผู้ชมด้วยนะมาปรึกษาเรื่องนี้นะครับคำถามคือเรื่องตอนที่ถึงจุดสุดยอดนะครับตอนช่วยตัวเองเนาะแล้วก็มีน้ำออกนะฮะหนังอย่างที่ว่าเนี่ยนะฮะบางทีมันมีผลต่อความรู้สึกของคนเหมือนกันนะยกตัวอย่างเช่นหนึ่งเรื่องของหนังเนี่ยบางทีเสร็จแล้วน้ำออกมากมายทำไมของฉันไม่เป็นแบบนี้นะครับอย่าว่าแต่ทางผู้หญิงเลยนะผู้ชายก็เป็นนะครับเห็นไหมว่าผู้ชายบางคนเนี่ยเวลาที่ในหนังออกมาโอ้โหเยอะมากเลยแล้วพอมีคนบอกว่าทำไมฉันน้ำน้อยจังแล้วรู้สึกว่าเปรียบเทียบเพราะแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ถูกไหมหรืออีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากเลยนะคือเรื่องความอึดในหนังเห็นไหมว่าโอ้โหครึ่งชั่วโมงยังไม่เสร็จ นะแล้วของฉันเนี่ยทำไมแป๊บเดียวเสร็จและกลายเป็นการตีตราว่ากันว่าทำไมเธอเสร็จเร็วจังอันนี้เป็นลักษณะหนึ่งของหนังนะที่มีผลมีอิทธิพลได้นะครับจริงๆหนังหรือว่าสื่อโป๊น่ะก็เป็นสิ่งที่ดีนะเพราะว่าเป็นสิ่งที่ทำให้เราได้เรียนรู้นะครับและขณะเดียวกันก็เป็นสิ่งซึ่งกระตุ้นความรู้สึกทางเพศของเราได้ด้วยนะครับก็เป็นสิ่งที่ดีเช่นเราดูหนังเราก็ช่วยตัวเองตามเนาะเรานำเป็นสื่อในการรักษาได้ด้วยนะบางคู่ที่มีปัญหาเรื่องเพศสัมพันธ์เนี่ยเราแนะนำให้ไปดูสื่อบางอย่างเพื่อไปศึกษาแล้วก็ช่วยแก้ไขปัญหาของตัวเองได้แต่ที่ในหนังเองก็มีผลเสียเหมือนกันเช่นบางทีรูปลักษณ์เห็นไหมนะของบางคนเป็นแบบนี้เอ๊ะของฉันไม่เป็นแบบนี้ฉันเลยรู้สึกมีปมด้อยอย่างเช่นเรื่องน้ำเหมือนกันนะบางทีรู้สึกว่าของเราอาจจะเสร็จแล้วน้ำไม่ออกเหมือนเขาเนี่ยมันผิดปกติหรือเปล่า
ค่ะ
จริงๆเราให้ดูปฏิกิริยาการเสร็จดีกว่านะเช่นถ้าเราเสร็จคือไคลแม็กซ์คือถึงจุดสุดยอดครับเราจะรู้สึกว่าเราเกร็งตัวในการเกร็งทั่วตัวหายใจหอบเหนื่อยนะชีพจรเต้นเร็วความเสียวซ่านทางอารมณ์ทางเพศเนี่ยมันเหมือนถึงขีดสุดแล้วมันก็ปลดปล่อยลงมาถ้าเปรียบเทียบนะถ้าใครเคยเล่นบันจี้จัมป์น้องเนิร์สเคยเล่นไหมครับบันจี้จัมป์
ค่ะ ไม่เคยค่ะคุณหมอ
ไม่เคยหมอก็ไม่เคยเหมือนกันหมอก็ไม่กล้านะครับเคยคิดอย่างเหมือนกันว่าอยากจะลองขึ้นไปพอขึ้นไปแล้วลงก่อนก็เปรียบเสมือนว่าไปลองอะไรที่มัน
<laughs>
ตื่นเต้นเสียวๆอาจจะเป็น roller coaster ก็ได้นะครับเล่นรถไฟเหาะตีลังกา
อ่า ค่ะ
ระหว่างที่มันกำลังฉากลงเนี้ยมันเสียววูบนะครับความตื่นเต้นอย่างนั้นน่ะหรือความเสียวสุดฤทธิ์เนี่ยอันนั้นคือลักษณะของการเสร็จและปฏิกิริยาอื่นๆเช่นการเกร็งตัวการขมิบตัวของช่องคลอด จะเป็นตัวบ่งชี้ถึงการเสร็จส่วนน้ำเนี่ยมันขึ้นกับแต่ละคนครับและขึ้นกับว่าเสร็จตรงไหนด้วยนะ
อ๋อ
เช่นถ้าบางคนเสร็จที่บริเวณหลักๆเลยคือตรงคลิตอริสเนี่ยนะฮะการเสร็จจะเป็นเน้นปฏิกิริยาดังกล่าวที่หมอบอกมามากกว่าแต่ถ้าเกิดว่าเสร็จตรง
ค่ะ
G spot G spot จะอยู่ในช่องคลอดส่วนหน้าซึ่งลึกเข้ามาหน่อย นะครับ
อยู่ภายข้างในใช่ไหมคะ
อยู่ภายข้างในอีกทีหนึ่งนะถ้าเสร็จจาก G spot ได้อาจจะมีน้ำออกมาปริมาณเยอะซึ่งเขาเรียกว่า squirt ก็คือน้ำที่ออกมาปริมาณเยอะได้ นะครับทีนี้เราไปดูในหนังโป๊เนี่ยเราอาจจะดูเห็นปุ๊บนึกว่าเราต้องเป็นเหมือนเขานะครับแต่พบว่าผู้หญิงเพียง 50% เท่านั้นที่เสร็จแบบ squirt ได้นั้นถ้าเกิดว่าผู้หญิงทั่วไปเสร็จแค่มีความรู้สึกธรรมดาเนี่ยถือว่าเสร็จได้แล้วเรียบร้อย